การแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของไวรัสโควิด -19 ส่งผลทุบเศรษฐกิจของนานาประเทศทั่วโลก ทำให้หลายประเทศต้องเร่งออกมาตรการทางเศรษฐกิจมาประคับประคองตัวเอง และไม่ใช่แค่ในไทย เริ่มจากมาเลเซียรัฐบาลประกาศทุ่มงบประมาณราว 140,000 ล้านบาท รับมือผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ครอบคลุมการลดหย่อนภาษี การช่วยเหลือภาคธุรกิจโดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยว การจัดหาเงินกู้ให้ SME และแจกเงินสดให้กับประชาชนสิงคโปร์เลื่อนการขึ้นภาษีสินค้าและบริการที่กำหนดไว้ว่าจะเริ่มจัดเก็บในปี 2564 ออกไปก่อน จัดสรรงบประมาณแสนล้านบาทเพื่อควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสและรับมือกับผลกระทบทางเศรษฐกิจ การจ้างงานและค่าครองชีพ มอบโบนัสสูงสุด 1 เดือนแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นแนวหน้ารับมือเชื้อไวรัสโควิด -19 และแจกเงินประชาชนรายละ 100-300 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว 2,000 ถึงเกือบ 7,000 บาท ขึ้นอยู่กับช่วงอายุฮ่องกงมีแผนแจกเงินคนละ 40,000 บาทให้แก่ชาวฮ่องกงทุกคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 7 ล้านคน ปล่อยเงินกู้ 100% ดอกเบี้ยต่ำแก่บริษัทขนาดเล็ก ลดภาษีเงินเดือนและทรัพย์สิน ลดค่าธรรมเนียมของหน่วยงานภาครัฐและลดค่าเช่าบ้านเคหะชุมชน เบี้ยเลี้ยงรายเดือนสำหรับครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและจะเพิ่มเป็น 2 เท่า และยกเว้นค่าธรรมเนียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย รวมถึงลดภาษีกำไรสำหรับบริษัทเอกชนลดอัตราค่าเช่าภาครัฐและอุดหนุนค่าไฟฟ้า ขณะที่ญี่ปุ่นอนุมัติแผนจัดสรรงบราว 4,000 ล้านบาท ล่าสุดมีการประกาศแผนจะใช้ทุนสำรองในงบประมาณปี 2563 ช่วยเหลือธุรกิจ 50 ประเภทที่มียอดขายลดลง 5% เมื่อเทียบจากช่วงเดียวกันของปีก่อน และกระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เน้นช่วยผู้ประกอบธุรกิจโรงแรม ธุรกิจรถทัวร์นำเที่ยว สนับสนุนธุรกิจร้านค้าปลีกด้านสหรัฐวุฒิสภาสหรัฐลงมติเห็นชอบผ่านร่างงบประมาณฉุกเฉินจำนวน 8,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 200,000 ล้านบาท เพื่อใช้ต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งกำลังคุกคามการดำรงชีวิตของชาวอเมริกัน รวมทั้งเศรษฐกิจของสหรัฐ ในระยะเร่งด่วนจะดำเนินการอุดหนุนค่ารักษาโรค สนับสนุนการพัฒนาวัคซีน และตรวจหาผู้ติดเชื้อ ทันทีที่มีมติ นายไมค์เพนรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ประกาศจัดส่งอุปกรณ์ตรวจหาเชื้อโควิด -19 จำนวน 1,500,000 ชุด ไปให้แก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ โดยเฉพาะโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่พบการแพร่ระบาดจำนวนมาก คาดว่าอุปกรณ์ทั้งหมดน่าจะทยอยส่งถึงโรงพยาบาลภายใน 2-3 สัปดาห์นอกจากนี้นักวิเคราะห์ยังคาดหมายว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจพิจารณาลดดอกเบี้ยลงราว 0.25% ในเดือนเมษายนนี้ ขณะเดียวกันทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ประกาศตั้งงบช่วยเหลือวงเงิน 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 1,500,000 ล้านบาทสำหรับให้ประเทศกำลังพัฒนาที่มีรายได้ต่ำทั่วโลก ซึ่งกำลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สามารถขอกู้โดยปราศจากดอกเบี้ยเพื่อนำไปใช้ต่อสู้กับภาวะวิกฤตที่เกินจะควบคุมได้